จะพาพวกเจ้าเบิ่งบ่อพี่น้องบ่อน้ำแม่นบ่ อยู่หน้าร้านขายของ เครื่องสำอางข้างล่างจะลึกนะพี่น้องนะเขาเจ้าปิดไว้ด้วยเหล็กเห็นบ่ แข็งแรง บ่สามารถลงไปได้มันอันตรายจะเห็นบ่อย่างดีเลย แต่ว่ากุญแจ นี่ก็คือสำหรับคนที่แต่งงานนะพี่น้องแต่งงานแล้วเอากุญแจ มาคล้องไว้นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มาคล้องไว้แล้วก็เอากุญแจแกว่งถิ่มนะพี่น้องเนาะ บางหม่องก็จะเป็นแม่น้ำจังซี้นะไปไว้ในสะพานแกว่งไว้จนเต็มจนคิดว่า สะพานจะหักเพราะว่าลูกกุญแจนะพี่น้อง อัน แม่กุญแจลูกกุญแจก็โยนลงน้ำบ่สามารถที่จะ บ่อน้ำนะพี่น้องเนาะ บ่ ทางบ่